สวัสดีครับครูก๊อฟนะครับวันนี้จะพามาดูสวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้เอาฟางลงนะครับ เราจะปลูกกันห่างประมาณ 1.80 เมตรนะครับ กล้วยนะกำลังสวยเลยนะครับ เราก็จะปลูกมะละกอนะครับในการแซม นะครับก็มีขนุนนะครับในการปลูก อันนี้เราก็จะใส่ปุ๋ย หมักนะครับ เป็นปุ๋ยธรรมชาติ เป็นมะละกอ นี่เป็นสวนกล้วยนะครับเราก็ ปลูกมะละกอแซมนะครับ พืชผลที่กินได้นะครับ ก็ปลูกแซมลงไป นะครับ นะครับ ครับนี่ก็มะม่วงก็กำลัง เป็นช่อดอกนะครับ นี่จะเป็น สวนกล้วยนะครับ กำลังออกเครือนะครับ นี่คือสวนกล้วยนะครับ มะนาวนะครับ เราก็จะปลูกแซมกันไปนะครับ ก็ปลูกระหว่าง ต้น กำลังโตนะครับนี่จะปลูกแบบโบราณนะครับ ก็คือใช้หน่อเดียวนะครับถ้ามีหน่อขึ้นเราก็จะ ตัดออกนะครับ เพื่อให้ความเจริญเติบโตของต้นมันขึ้นก่อนนะครับ ให้เขารักษาตัวได้ก่อนนะครับก็ ถึงจะ ปล่อยนะครับให้มี หน่อขึ้นนะครับ นี้กำลังจะเอา ฟางนะครับฟางกบหน้าดินนะครับเพื่อรักษาความชื้น นะครับ มะละกอก็กำลังสวยนะครับ ตรงนี้ก็จะลงนานแล้วนะครับ อันนี้ ก็ ถ้าเวียนหัวก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เราอยากให้เห็นบริบทนะครับ นี่ก็มะละกอนะครับมะละกอก็เริ่มสวยแล้ว ปลูกห่างกันนะครับก็คือ 1.80 เมตรนะครับ ครับก็จะมีบางต้นก็จะออก ปลีแล้วนะครับ ออกเครือนะครับนี่คือสวนกล้วยนะครับ ไงลองปลูกดูนะครับ ก็จะมีน้อยนามี ก็ปลูก ไปเยอะเหมือนกันนะครับ ปลูกแซมๆ ครับนี่คือสวนกล้วยน้ำว้านะครับ สวนกล้วยน้ำว้า นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นวิธีการปลูกนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยหอมเขียวนะครับแล้วก็กล้วยหอมทอง อยู่ไม่กี่ต้นแต่จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ สวนกล้วยนะครับสวยๆในเนื้อที่ที่จำกัดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับครูก๊อฟวันนี้ก็ น่าจะขอจบ นะครับการถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับครับสวัสดีครับ